สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวสารภีมรดก
ดิฉันนางสาวปทิตา เอี่ยมสร้างกี่
ดิฉันนางสาวธิรินันทพรหมชัย พวกเราเป็นนักเรียนนักศึกษาระดับชั้น ปวช สาม แผนกวิชาการบัญชีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานชะมวง Fabric Dye ซึ่งเป็นผ้าย้อมสีจากเปลือกต้นชะมวงค่ะ ซึ่งการศึกษาค้นคว้าวิจัยในครั้งนี้ คือการนำวัสดุท้องถิ่นมาใช้ในการแปรรูปให้เกิดประโยชน์ค่ะ ซึ่งสามารถนำชิ้นงานไปสร้างรายได้ค่ะ ส่วนประกอบในการดำเนินโครงงานชะมวง Fabric Dye มีส่วนประกอบดังนี้ค่ะ
หนึ่ง ผ้าใช้ตามความต้องการของผู้ย้อม สอง เปลือกต้นชะมวง หนึ่ง กิโลกรัม
สาม น้ำ สามจุดหก ลิตร สี่ เกลือ เก้าสิบ กรัมค่ะ
ขั้นตอนในการทำชะมวง Fabric Dye เป็นดังนี้ค่ะ
ก็ ก็มีความเหมาะสมใช้งานได้จริง แล้วก็มีรูปลักษณ์รูปแบบที่หลากหลายใช่ไหมคะ มันมีอะไรบ้าง มีกระเป๋าใส่ผ้าปลอกหมอน แล้วก็ผ้าปูโต๊ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ นี่ก็โอเค สีก็ก็โอเค ดูแล้วมันไม่ฉูดฉาด ก็มีความเป็นธรรมชาติ
วิธีการเก็บรักษา
หนึ่ง ควรซักแยกด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่ม หรือน้ำยาถนอมสีผ้า ไม่ควรซักด้วยน้ำยาซักฟอกขาว
สอง ซักแล้วบิดพอหมาดตากในที่ร่ม ระวังการปั่นแห้งจะทำให้ผ้าเสียหาย
สาม รีดด้วยไฟกลางและเก็บไว้ในที่ร่ม
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ